รอบนี้กลับมาในนามหยังฮู้บ่ กลับมาเลยฮะ โตอะไร โตเกียวอะไร จังว่ามื้อนี้คือจะชุดทหารญี่ปุ่นแต่สันดอก ลองไปหาพี่น้องก่อน ไปส่องเบิ่งหน้าก่อน พี่น้องยังงามคือเก่าบ่ สวัสดีนะครับ สำบายดีบ่ บ่ได้พ้อกันโดน ให้หายเจ็บหายจน ดีเงินมาคนละร้อย <laughs> วันนี้ขอร้องหนึ่งอย่างนะครับผม นอกจากอย่าตีกันแล้ว กรุณางดตดใส่กันด้วยนะฮะ เพราะว่าวันนี้อัดแอร์ซะเหลือเกินนะครับผม มื้อนี้ดีใจหลายพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาหม่องนี้โดนแล้ว แต่ว่าจำกกกล้วยหม่องนี้ได้สม่ำเสมอ เมื่อประมาณ 5-6 ปีก่อนเคยมาเล่นอยู่นี่อยู่ ปีนั้นน่ะปวดขี้แฮงแฮง เฮ็ดจังได๋ล่ะ บ่มีห้องน้ำ ไปข้างหน้ากับแฟนคลับหลาย ส่งสิบ่ได้เข้า ข้อยก็ขี้มันป่ากล้วยนี่ล่ะ